วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับผมในท่านั่งเอกลักษณ์นี้นะครับผมก็ถือได้ว่าชอบมากที่สุดนะครับผมเพราะว่า ลักษณะ เวลาเราดู เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม เป็นรูป พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งยองอย่างไรก็จะนึกถึงหลวงพ่อคูณโดยทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ท่าแบบนี้นะครับ ในชั้นหลังจะมีคล้ายๆกว้างๆนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับผมว่า ลักษณะ ช่วงขานะครับ ข้อนะครับผมจะเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะครับ ดูเหรียญเฉพาะ ช่วงด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับผมตามแกนนะครับผมว่า ท่านั่งแบบนี้เรามองเราก็รู้ได้เลยว่า เป็นของหลวงพ่อคูณนะครับผม ด้านของด้านข้างนะครับผม เหรียญก็จะเป็น หนึ่งมิลลิเมตรนะครับผม นะครับ ก็ การ เจาะแล้วก็ เหรียญนะครับผมเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูออกมานะครับผม แล้วก็ ได้ เหรียญนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเหรียญรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่ารุ่นพัฒนาชาตินะครับผมสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับผมยกขอบสูงนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ มีหูห่วงในตัวนะครับผมเจาะรูแล้วก็ ร้อยห่วงนะครับผม หลวงพ่อคูณในลักษณะท่านั่งแบบเอกลักษณ์นะครับผมคือนั่งยองสูบบุหรี่นะครับผมตัวหนังสือเขียน หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ด้านล่างเขียนวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญเนี่ยฮะอยู่ สามเซนติเมตรนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของ ยันดวงเศรษฐีนะครับผม นี่ครับเขียนไว้คูณทองดี มีทรัพย์นะครับผมเป็นอักขระลายยันดวงนะครับผม แล้วก็ อักษร อักขระภายนอกนะครับผมเขียนอิสวา สุนะครับผมแล้วก็ลายล้อมด้วยอักขระลายยันพื้นฐานนะครับผม ขอบเหรียญ ตรงนี้นะครับผมเขียนเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่นพัฒนาชาตินะครับผม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นี่ฮะยันเรียกได้ว่าเป็นยันเอกลักษณ์นะครับผมในรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็ในรุ่นนิยมต่างๆโดยมากแล้วก็จะเป็นยันตัวนี้นะครับผมเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับผมแต่อาจจะเป็นเพราะปริมาณการจัดสร้างนะครับผมทำให้มูลค่าราคาในการ สะสมเนี่ยครับผมอยู่ที่ ราคา หลักร้อยต้นๆถึงพันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วแต่สภาพเหรียญครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับผมในท่านั่งเอกลักษณ์เนี่ยผมก็ถือได้ว่าชอบมากที่สุดนะครับผมเพราะว่า ลักษณะ เวลาเราดู เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมที่เห็นเป็นรูป พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่งยองแบบนี้ฮะก็จะนึกถึงหลวงพ่อคูณโดยทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วท่วงท่าแบบนี้นะครับผมอาจจะในชั้นหลังอาจจะมีคนทักท้วงว่าเหมาะหรือไม่เหมาะสมนะครับผมกับ ลักษณะท่วงท่าของหลวงพ่อนะครับผมในชั้นหลังก็จะมีการทำรูปเหรียญเป็นแบบ ครึ่งองค์บ้างเป็นแบบสมาธิบ้างนะครับผมตามแต่นะครับผมแต่ว่าท่านั่งแบบนี้ฮะเรามองแล้วก็รู้ได้เลยว่า เป็นองค์หลวงพ่อคูณนะครับผมเดี๋ยวมาดูการตัดขอบด้านข้างนะครับผม นะฮะเหรียญความหนาก็จะอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับผมบวกลบนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ลักษณะของการ ตัดขอบแล้วก็เจาะรูหูเหรียญนะครับผมเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผมเนื้อ ของเหรียญก็จะพลิกปิ้นออกมานะครับผมนี่ฮะแล้วก็มีการ ร้อยห่วงในตัวนะครับผม นี่ฮะ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญต่างๆนะครับผม ก็เป็นการตัดขอบเหรียญในยุคใหม่นะครับผมก็คือหลังปีพศสองพันห้าร้อยมาแล้วนะครับผม นี่ฮะก็จะมีการตัดขอบในคมมีดในส่วนหน้านะครับผมแล้วก็ มีเนื้อเหรียญฉีกออกไปบ้างนะครับผม เนี่ยตามแรงกระแทกนะครับผมขอบเหรียญด้านหลังนะครับผมถ้าเหรียญยังสวยอยู่ก็จะมี เนื้อพลิกปิ้นออกมาด้านหลังนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยอย่างแถวๆช่วงหูเหรียญนะครับผมตรงนี้ก็ยัง คงชัดเจนอยู่นะครับผม ก็นำมาประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เป็นเหรียญนะครับผมถ้ามีก็จะนำมาเสนอเพื่อนๆพี่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อคูณนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคหลังปีพศสองพันห้าร้อยที่ มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับผมแม้แต่ในต่างประเทศเองนี่ค่ะ ประเทศจีนประเทศไต้หวันนะครับผมก็ให้ความเคารพนับถือท่าน อยู่มากถึงมากที่สุดนะครับผมในปัจจุบันนี้วัตถุมงคลต่างๆนะครับผมที่มีการ ประชาสัมพันธ์นะครับผมก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับผมส่วนรุ่นที่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์แต่ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อนะครับผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะครับผมก็อย่างที่ได้ ขอความเมตตากับเพื่อนๆใน ช่วงต้นคลิปนะครับผมก็คืออยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมหรือว่า กดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ